ตะขอเกี่ยวมาใส่แทนมือ จระเข้ตัวนั้นได้กินนาฬิกาข้อมือของเขาเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมันเข้ามาใกล้ก็จะได้ยินเสียงนาฬิกาเดินดังติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ยข้ามหน้าไม่ได้ข้ามหน้าไม่ได้ เมื่อพวกเขามาถึงปีเตอร์แพนแนะนำเวนดี้ให้พวกเด็กหลงทางรู้จัก และบอกพวกเขาว่าเธอมาทำหน้าที่เป็นเหมือนคุณแม่ของพวกเขา เธอจะเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน และสัมผัสพวกเขาอย่างรักใคร่ และจะให้ความรักแก่พวกเขา
แม่
เหมือนที่คุณแม่ทำ
ที่น้ำปลา ปลาซ่อนแล้วแม่เห็นน้ำปันไหมอ่ะ
เห็นครับ
พวกเขามีความสุข
นี่ เห็นไหม
และ
ตอนนี้ไม่เห็น
เห็นไหมแม่เห็นน้ำปลาไหม
เริ่มสร้างกระท่อม
ไม่เห็นครับ
ไม้ด้วยท่อนซุงกับกิ่งไม้ให้เธอทันที พวกเขายังให้พรมที่ทำจากมอสแก่เธอด้วย